พลิกชีวิตด้วยธุรกิจเกษตรแนวใหม่กับ Organellelife ธุรกิจที่ชาวไร่ชาวนา คนธรรมดา คนรากหญ้า คนมีหน้ามีตา คนมีงานทำประจำ คนมีเงินเดือนก็ทำได้ ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนเลย ที่นี่ไม่มีหมกเม็ด ชัดเจน เปิดเผยได้ เป็นธุรกิจที่สอนให้เพื่อนสอนเพื่อน เกษตรกรสอนเกษตรกร เพื่อนช่วยเหลือเพื่อน เป็นธุรกิจที่เปิดโอกาสให้ใครก็ได้ที่สนใจและตั้งใจเข้ามาทำกัน เป็นธุรกิจเกษตรแนวใหม่ที่อาศัยสินค้านวัตกรรมนำหน้า ตามมาด้วยความจริงใจ และใส่องค์ความรู้ที่ใช่ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ทางการเกษตรให้เกษตรกรได้อย่างแท้จริง ที่นี่มีสินค้านวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่จริงๆ และที่นี่สอนให้ใช้ความรู้ควบคู่กับแนะนำสินค้าเพื่อการแก้ปัญหาที่แท้จริง ได้ผลจริง ที่นี่ไม่สอนให้ขายฝัน แต่ที่นี่สอนให้ทุกคนขยันบอกต่อสิ่งดีๆ และมีรายได้จากการบอกต่อ เป็นระบบบอกต่อความจริง ตามแนวทางที่วางไว้ ไม่ให้ไปโกหกหลอกลวงใครๆ ตามแนวทางสินค้าใช้ดีบอกต่อ เราไม่ได้ชวนมาขายสินค้า แต่เราชวนคนมาซื้อสินค้าที่ดีและที่ใช่ ให้เขาได้ใช้สินค้าที่ดีได้ผลจริง แล้วบอกต่อคนอื่นๆ ด้วยหลักฐานคือผลผลิตที่ดี มีคุณภาพที่ได้จากผลงานสินค้าที่ใช้ได้ผลจริงอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ให้เขาได้เห็นกับตานำพาเขาให้เชื่อมั่น และนำไปใช้ เมื่อเขาได้นำไปใช้ได้ผลจริงแล้ว ก็ให้เขาไปบอกต่อคนอื่นๆ ที่สนใจได้ทำตามเขา โดยเริ่มที่การสมัครสมาชิก เพื่อซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลง และนำสินค้าไปใช้ได้ผลดีแบบเดียวกับเรา และเมื่อเขาสมัครซื้อสินค้าไปใช้เมื่อไหร่ เราก็จะได้ค่าบอกต่อ และรอรับรายได้เมื่อนั้น และนอกจากนั้นยังได้เขาเข้ามาเป็นเครือข่ายผู้ใช้สินค้า ภายใต้สายงานของเราอีกด้วย และเราเองก็มีโอกาสรับโบนัสรายได้จากระบบเครือข่ายอีกทางหนึ่ง ซึ่งบริษัทจะดำเนินการต่อสายงานให้ เพื่อให้สมาชิกได้รับประโยชน์สูงสุดตามระบบ และที่สำคัญ ระบบบอกต่อไม่ใช่จะทำกันง่ายๆ ถ้าสินค้าไม่ดีจริง ย่อมทำไม่ได้อย่างแน่นอน ทำไปก็ไปได้ไม่ตลอด สินค้าต้องใช้ได้ผลดีจริงๆ มีผลงานยืนยันจริง มีองค์ความรู้รองรับจริง ถึงจะบอกต่อได้อย่างไม่อายใคร และไม่มีปัญหาตามมาในภายหลังครับท่าน แต่ถ้าเป็นการสร้างภาพว่าสินค้านั้นใช้ดี แต่แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นแค่การสร้างภาพ สร้างเรื่องราวชวนเชื่อเพื่อหลอกลวงกัน ระบบบอกต่อมันเองก็จะสะดุดและใช้ไม่ได้ผล ผู้คนจะไม่เชื่ออีกต่อไป และในที่สุดมันก็จะฆ่าตัวเองให้ตายลงไปในที่สุดเช่นกัน แต่เรากล้ายืนยันว่ามันไม่มีแบบนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าเราเน้นสินค้าที่ดี ใช้ได้ผลดี ผู้คนยอมรับ การบอกต่อจึงเกิดผลสำเร็จตามมา สนใจพลิกชีวิตด้วยธุรกิจเกษตรแนวใหม่กับ organellelife ด้วยระบบการบอกต่อรอรับรายได้ ขอรับทราบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 084-880-9595 หรือที่ www.organellelife.com